ขอต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงกระต่ายเงาจันทร์ ช่องของคนหลงใหลความเผ็ดร้อนในจินตนาการจากตัวหนังสือ ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกๆ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ถ้าไม่อยากพลาดนิยายฮอตๆของช่องเรานะคะ นิยายเสียงเรื่องนี้ เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป เป็นรายการที่อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ไม่ควรรับฟังรายการประเภทนี้ตามลำพังนะคะ หวานร้าย ตอนที่3เสียงเคาะประตูกว่า3ครั้งดังขึ้น คนด้านในอนุญาตให้เข้ามา คันโยกประตูถูกกดลงและเปิดเข้า ชายฉกรรจ์3คนเดินมาหยุดหน้าโต๊ะทำงานของผู้เป็นนาย ว่ามา เสียงราบเรียบถามจากนายเหนือหัวซึ่งนั่งอยู่บนเบาะหนัง พนักพิงสูง เขาหันหลังให้ลูกน้อง ถือมีดพก แล้วบรรจงลับคมลงบนแผ่นหินในมือ สองตาจับไปยังผนังที่มีข้อมูลและรูปถ่ายของคนที่ตนต้องการชีวิตติดอยู่เต็มไปหมด ไอ้คนขับมันน่าจะไหวตัวทันครับ ตอนนี้ผมกำลังสั่งให้คนตามล่ามันอยู่ ไอ้จอมล่ะ ยังไม่พบตัวครับ คนตอบประสานมือก้มหน้า เสียงสั่น เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คว้าน้ำเหลว ร่างสูงบนเก้าอี้หนังลุกขึ้น โยนหินลับมีดลงบนโต๊ะ แล้วก้าวมาหาลูกน้องตนช้าๆ ในหน้ามีรอยยิ้มประดับอยู่ ความหล่อเหลาอีกทั้งผิวขาวสะอาดตา เป็นผลให้ชายหนุ่มผู้นี้ดูไม่มีพิษภัย และออกไปทางมีเมตตาเสียด้วยซ้ำทว่ารอยยิ้มเช่นนี้แหละ ที่บรรดาลูกน้องต่างหวาดผวา มึงรู้ไหม ว่าผ่านมากี่วันแล้ว มือนายใหญ่ตบเบาๆลงบนบ่าบุรุษซึ่งยืนตัวสั่น คนถูกถามเงยหน้าขึ้นมองแผ่นตารางปฏิทินบนผนังห้องหลังโต๊ะทำงานของเจ้านาย ภายใต้แสงไฟสลัว สมองพยายามประมวลผลนับอย่างรวดเร็ว แต่ยังไวไม่พอ เพราะคนเป็นนายนับอยู่ทุกวันจนขึ้นใจ 160 วัน ครับนาย มันมีลมหายใจนานเท่าไหร่ ชีวิตมึง ก็สั้นมากเท่านั้น คนพูดมายืนซ้อนอยู่ด้านหลัง กระซิบเสียงเย็นเยือกข้างใบหู เหงื่อคนฟังผุดเป็นเม็ดทั้งที่อุณหภูมิภายในห้องต่ำกว่า 20 องศา ครั้งหน้าผมจะไม่ให้พะ เสียงหายไป ลูกน้องอีกคนที่อยู่ใกล้ขาสั่นแทบยืนไม่อยู่ เมื่อเห็นเลือดแดงสดพุ่งออกมาจากลำคอเพื่อนร่วมงานด้วยคมมีดของนายที่ค่อยๆกรีดลงช้าๆจนร่างชายเคราะห์ร้ายลงไปนอนดิ้นพล่านทรมานกับพื้นหมดลมหายใจด้วยในตายังเปิดกว้าง เพชฌฆาตที่ลงมือยืนมองอย่างไร้ความรู้สึก แววในตาว่างเปล่าเสมือนมนุษย์ตรงหน้าเป็นเพียงหญ้าข้างทางที่โดนตัดทิ้งเท่านั้น ชายหนุ่มยกมีดอาบเลือดขึ้นมาดมก่อนจะถมน้ำลายลงบนศพข้างฝ่าเท้า เลือดไอ้พวกสวะกระจอก มันเหม็นสาบ สิ้นประโยคเขายื่นมือไปข้างลำตัวลูกน้องที่ยังเหลือรีบตั้งสติแล้วถอดเสื้อคลุมส่งให้ เขาเอามันมาเช็ดเลือดบนมีดพกและบนมือของตนเอง กูให้เวลามึง อีก200ใจลูกน้องชื้นขึ้นเมื่อได้ยินหลักร้อยแต่เพียงเสี้ยวนาทีเท่านั้น40 ชั่วโมงเท่านั้น หมายถึง10 วัน ถ้ายังไม่พบคนที่ต้องการ ไม่ว่าในสภาพเป็นหรือตาย ศพรายต่อไปคือพวกเขา เชือดไก่ให้ลิงดูมันได้ผลเสมอ ถ้าลิงฉลาดพอมันต้องดิ้นรนเอาตัวรอด บุรุษสองคนรับคำเสียงหนัก ต่อให้พลิกแผ่นดินหาพวกเขาก็ต้องทำ พ้นร่างลูกน้องที่ลากศพเพื่อนออกไป เขากลับมายืนอยู่ที่เดิม คือผนัง สะกิดปลายมีดลงบนปลายนิ้วชี้ของตนเอง มันลึกพอให้เลือดซึมออกมา เขามองมันไหลลงตามนิ้ว สูดดมกลิ่นคาวของเลือดตนเองใบหน้าเป็นสุข เสมือนกำลังดอมดมกลิ่นน้ำหอมที่ปรุงโดยนักปรุงผู้เชี่ยวชาญระดับโลก แล้วบรรจงใช้มันวาดเส้นทแยงลงบนตารางปฏิทินของวันนี้ ไอ้จอม เลือดคนฉลาดอย่างมึงคงหอมมากเลย ว่าไหม ว่าไปพลาง ค่อยๆปล่อยปลายลิ้น ปาดเลียและดูดบริเวณแผลจนโลหิตแดงสดที่ยังไหลออกมาหายไปสิ้น กูอยากรู้ ว่ามึง จะเป็นลูกรักพระเจ้าได้อีกนานแค่ไหน มีดในมือปักลงบนรูปถ่ายบริเวณใบหน้าของเจ้าของชื่อ ดวงตาเคียดแค้นอาฆาต นานเกินไปแล้ว มันมีชีวิตอยู่บนโลกนานเกินไป มึงควรตายได้แล้วไอ้จอม รถแท็กซี่สีเขียวเหลืองจอดสนิทหน้าโรงแรม5 ดาวชื่อดังย่านใจกลางเมือง ร่างเล็กในชุดเดรสผ้าชีฟองแขนกุดสีชมพูอ่อน ตัวกระโปรงบานสั้นเหนือเข่า ก้าวลงมาจากรถยืนเต็มความสูงบนรองเท้าส้นเข็ม2 นิ้ว ส่งให้เธอดูระหงสะดุดตามากขึ้น ในมือกำกระเป๋าคลัชสำหรับออกงานแน่น เธอมองเข้าไปในงาน สูดลมหายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่ งานเลี้ยงบริษัทเดิม จัดที่เดิม ชุดเดิม ซื้อใหม่ก็เสียดายเงิน แล้วงานนี้ไม่มาไม่ได้ด้วย เพราะเป็นงานเลี้ยงบริษัท แม้ไม่ต้องทำอะไรเพราะมี organizer จัดการให้แล้วทั้งหมด กระนั้นหญิงสาวยังอดกังวลไม่ได้ เผื่อหัวหน้างานคนสวยของเธอมีเรื่องด่วน อ้าวเนย ไม่ยืนรอใคร ทำไมไม่เข้าไปข้างในล่ะ ทิพย์ชีวาที่เพิ่งมาถึง เห็นพนักงานรุ่นน้องยืนเหม่อจึงเดินเข้าไปทัก ไม่ได้รอใครคะพี่ พอดีกำลังนึกอยู่ว่างานจัดที่ชั้นไหน ก็ชั้นเดิมนั่นแหละ เหมือนคราวที่แล้วไง คนแกล้งลืมยิ้มรับหน้าเจือน เดิมไปซะทุกอย่าง ให้มันได้อย่างนี้สินะ พึมพำแล้วสาวเท้าตามรุ่นพี่เข้าไปด้านในงาน งานเลี้ยงเริ่มขึ้นเมื่อถึงเวลาตามกำหนดการ งานจัดขึ้นใหญ่โตเหมือนเช่นทุกปี เพิ่มเติมคือจำนวนพนักงานที่มากขึ้น เพราะมีในส่วนของ JBD Auto Parts ความสนุกสนานของงานเลี้ยงและกิจกรรมละลายพฤติกรรมของพนักงานให้ทั้งสองบริษัทได้สานสัมพันธ์กันมากขึ้น ไม่ต้องพูดถึงอาหารและเครื่องดื่ม ขึ้นชื่อว่างานเลี้ยงบริษัทของมหาอำนาจทางการสื่อสาร ทุกอย่างคือดีที่สุดและเต็มที่ หัสดินและเมนิลาอยู่ในงานเพียงไม่นาน จำต้องรีบกลับ เพราะต้องเตรียมตัวพาครอบครัวเดินทางไปต่างประเทศ บอสใหญ่ไม่เคยพักร้อน เมื่องานทุกอย่างลงตัว เขาจึงถือโอกาสพาภรรยาสาวคนสวยและบุตรชายไปหาความสุข น้ำหนึ่งยืนชมบรรยากาศความบันเทิงในงาน เธอดื่มเครื่องดื่มซึ่งเป็นเพียงม็อกเทลเท่านั้น หลังจากงานเลี้ยงเมื่อครั้งก่อน เธอไม่กล้าแตะแอลกอฮอล์อีกเลย และวันนี้หญิงสาวถือแก้วตัวเองมั่นไม่ยอมวาง กลัวความบรรลัยจะเข้าถ้าเกิดพลาดวางสลับกับใครอีก เดี๋ยวจะได้ผัวเพิ่มอีกคน ชั่วโมงแห่งการสังสรรค์ผ่านไปกว่า3 ชั่วโมง สำหรับพนักงานคนอื่นคงกำลังได้ที่และเลิงล่ากันต่ออีกยาว แต่สำหรับคนกำลังหน่าย เธอรู้สึกเหมือนตัวเองแปลกแยก อารมณ์ไม่คืนเคง ดังเช่นรอบกาย ควรเอาตัวเองออกไปได้แล้ว หลังเดินไปบอกทิพทิวาและกฎชพรที่กำลังเพลินกับโซนซูชิแบบกินฟรีไม่อั้น หญิงสาวพาร่างตัวเองที่จะให้เปรียบคงเหมือนพนักงานที่เพิ่งรู้ว่าปีนี้อดโบนัสและต้องทำโอทีในช่วงปีใหม่ ซึ่งในความเป็นจริงโบนัสปีนี้คงมากโขจากผลประกอบการที่ผ่านมา คุณเคยเหงาแบบไม่มีสาเหตุไหม จู่ๆชีวิตก็เดินข้ามจักรวาลมาในดาวที่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาล จนทำให้ร่างกายหนักอึ้งและเดินช้าลง แถมดูดความสดใสออกไปจนหมด นิ้วเรียวกดลงบนปุ่มลิฟต์ รอบตัวมีเพียงเธอผู้เดียว เพราะคนอื่นยังสนุกอยู่ในงานเลี้ยง ไม่สิ ยังมีใครก็ไม่รู้หนึ่งคน ยืนรอลิฟต์อยู่ด้านหลังเธอ ประตูเหล็กเงาหรูหราบานคู่เปิดกว้าง ขาเพรียวยาวก้าวเข้าไป คนที่ยืนอยู่ด้านหลังก้าวตามมา แล้วไปยืนอยู่อีกมุมหนึ่งด้านในสุด เธอกดชั้นจี ไปชั้นไหนคะ ชั้น15ครับ เสียงทุ้มนั่นทำให้เธอชะงัก แต่ลิฟต์ลงนะคะ ไม่เป็นไรครับ แล้วทำไมไม่รอลิฟต์อีกตัว คงไม่ได้ดูละมั้งว่าเธอกดลิฟต์ลงเพราะชายหนุ่มเอาแต่ก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือ น้ำหนึ่งปล่อยให้ลิฟต์ลงไปส่งตัวเองยังชั้นที่ต้องการ ในความรู้สึกยังสะท้อนไม่หายกับเสียงของบุรุษร่วมลิฟต์ ชายหนุ่มอยู่ในชุดออลแบล็กเสื้อแขนยาวสวมหมวกแก๊ปคลุมทับด้วยฮู้ดอีกชั้น สวมหน้ากากผ้าปกปิดใบหน้าไปกว่าครึ่งดูลึกลับ และไอ้หน้ากากนี่แหละ ที่ทำให้เธอได้ยินเสียงเขาไม่ชัดพอจึงไม่กล้าตัดสินว่าใช่คนที่เธอคุ้นเคยหรือไม่และเขายังคงก้มหน้าเล่นมือถืออยู่เช่นนั้น เสียงสัญญาณเตือนบอกว่าถึงชั้นที่ต้องการ ประตูลิฟต์ค่อยๆเปิดออกคนในกล่องเหล็กซึ่งมีเพียงเธอคนเดียวที่จะออกไปในชั้นนี้ส่วนเขาข้างหลังก็ ว้าย ร่างเล็กยังไม่ทันได้ก้าวออกจากลิฟต์เอวบางถูกรวบกอดจากด้านหลังแล้วดึงกลับเข้าไปหาคนมือไวรีบใช้จังหวะนี้กดลิฟต์ปิดสแกนคีย์การ์ดแล้วกดขึ้นไปชั้น15ทันที ไอ้บ้ากามปล่อยฉันนะ กระทืบเท้าและกระทุ้งศอกไปด้านหลังหากคนร้ายยังคงหลบได้ทั้งสองกระบวนท่า น้อยหลบเหรอ ได้ โอ๊ย น้ำหนึ่งกระแทกหลังศีรษะไปด้านหลังอย่างแรงทว่าเธอสูงเพียงปลายคางเขาเท่านั้น แต่นั่นก็กระแทกที่ปากจนมันถึงกับร้องออกมา เธอกระทุ้งท้องมันด้วยศอกอีกครั้งและหลุดออกจากการรวบกอดได้ในที่สุด เธอหันไปหาและวาดวงแขนที่กำกระเป๋าคลัชแน่น กล้าดียังไงมาจับตัวยูโดมหาลัยอย่างฉัน กระเป๋าทำจากโลหะสีเงินเงายังไม่ทันได้ฟาดลงไปเพราะชายตรงหน้าไวพอจะคว้าข้อมือเอาไว้และดึงเธอเข้าไปหา กล้ากว่านี้ก็ทำมาแล้ว ทำที่โรงแรมนี้ด้วย ไม่ผิดแน่ทั้งแววตาและน้ำเสียง คุณเหรอ คุณไหน ห่างกันไม่กี่เดือนลืมชื่อกันแล้วหรือไงเยี่ยไม่ค้าตัวร้าย ต้องให้เตือนความจำด้วยยาปลุกอีกสักโดสไหม คุณจอมทัพ ดวงตาแกร่งโคมกลิบก่อนหน้าเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนลงประสานศพกับในตาหวานที่เริ่มคลอด้วยน้ำตา ความเงียบแทรกกลางระหว่างเขาและเธอ การสื่อสารผ่านกระแสความรู้สึกทำให้รู้สึกว่าคิดถึงกันแค่ไหน เธอทั้งคิดถึง ทั้งโหยหา ทั้งเป็นห่วง ทั้งโมโห ทั้งพยายามตัดใจ อารมณ์แปรปรวน เหมือนคนเป็นไบโพล่า ตั้งแต่วันที่เขาหายไปไม่มีวันไหนที่เธอไม่คิดถึง ถ้าพูดให้ถูกคือตั้งแต่คืนวันที่เธอตกเป็นของเขาเสียด้วยซ้ำ ชื่อจอมทัพ อ้อมกอดแน่นด้วยราคะ ความซ่านที่มอบให้ แม้กระทั่งแรงเผาของลมหายใจ เธอไม่เคยลืมวินาทีนั้นได้เลย ยอมรับว่าที่ผ่านมาเธอเคยมีใจให้กับภูเบศรหญิงสาวถือว่านั่นเป็นความรู้สึกดีขนาดเข้าขั้นรัก แต่กับปีศาจตรงหน้าที่เธอตอบตัวเองไม่ได้ รู้เพียงแรงรู้สึกที่มีให้มหาศาลกว่าเยอะ ใจเต้นโคมคาม เพียงแค่ได้นึกถึง ได้เห็นหน้ายิ่งซ่านสยิวไปทั้งสัมพาง อีกทั้งความหม่นหมองในวันที่รู้ว่าเขาจากโลกนี้ไปแล้ว จนเมื่อชายหนุ่มกลับมา น้ำหนึ่งยังนึกขอบคุณพระเจ้าที่เมตตาเขา นึกว่าลืมชื่อฉันไปแล้ว คนบ้า เธอทุบกำปั้นไปที่อกหนา และโผล่เข้ากอดชายหนุ่มทั้งน้ำตา ปล่อยเสียงสะอื้นอย่างไม่อาย เด็กหญิงน้ำหนึ่งร้องไห้อีกแล้ว อย่ามาแซวนะ ครั้งที่เขาโผล่เข้าไปหาเธอ หลังรอดตายกลับมา หญิงสาวร้องไห้ไม่ต่างจากตอนนี้ ไปเถอะ ถึงชั้น15แล้ว ไปไหน เขาไม่ตอบ จับข้อมือบางจูงออกจากลิฟต์ เดินไปบนทางเดิน เขายังก้มหน้า เสมือนพยายามไม่ให้กล้องวงจรปิดของโรงแรมจับใบหน้าตนเองได้